คนเห็นอะไรไหม ผักหนอกเยอะมาก เยอะจริงๆ นี่เลยให้ดูเยอะไหม อันนี้เป็นผักหนอกที่บ้านนะคะ แถวบ้านเลย ตรงคอนโดค่ะ โอ้โห คนสิงคโปร์เขาน่าจะไม่เก็บเขาคิดว่าเป็นหญ้า <laughs> อันนี้คือสวรรค์ของดิฉัน ผักหนอกกินกับน้ำพริก หิวเลย เก็บมานิดหน่อยนะคะ เก็บมาแค่พอกินค่ะ เพราะว่ามันเยอะมากเลย ไว้วันไหนอยากกินแล้วค่อยไปเก็บใหม่ อ่อนๆทั้งนั้นเลยนะ จริงอยากเก็บมาเยอะๆ แต่ว่ากลัวมันเสียก่อน แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปเก็บใหม่ ไม่ละโมบเนาะ <laughs> เป็นผักชนิดเดียวที่ไม่ต้องซื้อนะคะ ที่สิงคโปร์ มีค่อนข้างเยอะเลย เยอะเยอะมากๆ ไปทุกที่เห็นทุกที่นะคะ เราก็ชอบกินผักหนอกซะด้วย ไอเรามันก็กินผักเก่ง ไม่ใช่ควายนะทุกคน <laughs> ไหนใครชอบกินผักหนอกบ้างและผักหนอกกินกับเมนูอะไรกันบ้างคะ แนะนำเข้ามาหน่อยนะ ส่วนตัวก็ชอบกินกับส้มตำและน้ำพริกผักค่ะ ที่บ้านนะ โอ้โห แม่ไปหามา ต้องไปที่นาอย่างเดียวนะ ที่นาจะมีค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็นอยู่ที่กรุงเทพก็ผักหนอกแบบนี้หาค่อนข้างยากค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นใบใหญ่ๆ แต่อันเนี้ยคือเป็นผักหนอกนาเลยเนาะ